พันตำรวจโทธงโตอนันต์สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีได้นำกำลังสืบสวนด่านตรวจคนเข้าเมืองพัทยาร่วมการวางแผนจับกุมนายห่าวยังสัญชาติจีนโดยการจับกุมสามารถควบคุมตัวได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะขณะที่นายห่าวยังเตรียมตัวเดินทางออกนอกประเทศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากกรณีที่กลุ่มชาย 4 คนอ้างตัวเป็นตำรวจใช้อาวุธปืนบังคับนักท่องเที่ยวชาวจีนอายุ 52 ปีกลางถนนพัทยาสาย 3 ใกล้กับสถานบันเทิงชื่อดังค่ะแล้วมีการอุ้มขึ้นรถ SUV สีเทาเพื่อไปปล้นทรัพย์รวมความเสียหายแล้วกว่า 230,000 บาทจากนั้นก็นำผู้เสียหายไปทิ้งไว้บริเวณพื้นที่เปลี่ยวริมทางรถไฟห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ 8 กิโลเมตรตำรวจนำตัวนายห่าวยังมาสอบปากคำนะคะที่สภ.เมืองพัทยาแต่ตัวนายห่าวยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะและให้การกับตำรวจว่าไม่ได้เป็นผู้สั่งการแต่ว่ารับหน้าที่ชี้ตัวไปที่ชาวจีนให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุเท่านั้นส่วนการที่กำลังเดินทางออกนอกประเทศก็ไม่ใช่การหลบหนีแต่เป็นการเดินทางไปยังประเทศกัมพูชาเท่านั้นค่ะ
ดีว่า ตรงเนี้ยทำไมถึงรีบกลับวันนี้เลยเพราะอะไรพอรู้เรื่องแล้วรีบหนีใช่ไหมถามก่อน
啊，然后他说他问，那为什么你着急跑还是你着急回国？
我不回国，我去柬埔寨，我经常去，而且我不知道警察会找到我，我以为我没有事。
เขาบอกว่าเขาไม่ได้รีบแต่เขาจะไปเขมร
ไปเขมร
ส่วนผู้ต้องหา 4 คนที่ตำรวจจับกุมได้นะคะจับกุมได้เมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะขณะที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านย่านมีนบุรีประกอบด้วยชายชาวจีน 2 คนและคนไทยอีก 2 คนนะคะคือนายสิริพงษ์อายุ 35 ปีและนายทิติพงษ์อายุ 28 ปีทั้ง 4 คนรับสารภาพนะคะว่าเป็นบุคคลที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดจริงโดยได้รับการติดต่อว่าจ้างจากนายเห่ายังเป็นผู้สั่งการให้ไปปล้นนายหลินอี้ฟานซึ่งเป็นผู้เสียหายเหตุการณ์ที่ไปปล้นเนี่ยมีสาเหตุเพราะเข้าใจว่าตัวผู้เสียหายเองเนี่ยอยู่ประเทศไทยมานานน่าจะมีทรัพย์สินมากส่วนตัวเลขจำนวนเงินการว่าจ้างก็ยังไม่แน่ชัดเบื้องต้นค่ะผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะก็ถูกตั้งข้อหาร่วมกันวางแผนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไปวางแผนร่วมกันที่บ้านพักแถวมีนบุรีก่อนที่จะไปบุกอุ้มผู้เสียหายนะคะหลังก่อเหตุนำเงินมาแบ่งกันส่วนตำรวจตอนนี้ติดตามเรื่องของทรัพย์สินต่างๆเข้ามาแต่ว่ามีการแจ้งว่าโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายซึ่งเป็น iPhone 2 เครื่องเนี่ยผู้ก่อเหตุนำไปทิ้งโยนน้ำพนักงานก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันปล้นทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ